สวัสดีครับพี่น้องที่รัก ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาที่รักขอพระเจ้าทรงโปรดเจิมพระคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ด้วยเถิด ให้เต็มไปด้วยฤทธิเดชและเราเข้าใจ นำไปใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้ ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน วันนี้หนังสือทิตัสนะครับ ทิตัส เป็นเรื่องราวของชีวิต ศิษยาภิบาลนะครับชีวิตศิษยาภิบาล ซึ่ง ท่านเปาโลเนี่ยก็อบรม ผู้รับใช้พระเจ้าสองท่านด้วยกันที่ มีชื่อเสียงนะครับในพระคัมภีร์ใหม่ ก็คือทิโมธีและทิตัส และท่านก็เขียนจดหมายมาหา ทิตัสนะครับ เรื่องของชีวิตศิษยาภิบาล ซึ่งไทม์ไลน์ของ เปาโลเนี่ยนะครับในหนังสือทิตัสนี่นะครับ ก็มี3บทนะครับ บทที่1คือ ผู้อาวุโสต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบิชอป หรือมัคคนายกต้อง รับการเปลี่ยนแปลง บทที่2นี่คือการให้คำ ที่ปรึกษานะครับ สำหรับกลุ่มพิเศษต่างๆ บทที่3เนี่ยพูดถึงเรื่องคริสเตียนทั่วไป ในการทำสิ่งที่ถูกต้องนะครับ นี่เรามาดูครับแต่ละบทเนี่ย มาดูทิตัสก่อนนะครับ ทิตัสเป็นเพื่อนร่วมทางอีกคนหนึ่งของท่านเปาโลนะครับ แล้วก็ทิตัสก็มาจากครอบครัวต่างศาสนาเหมือนกับท่านติโมธี เปาโลเนี่ยให้ท่านได้กลับใจมาหาพระเยซูคริสต์ระหว่างเดินทางไป จากการประกาศข่าวประเสริฐเที่ยวแรกนะครับที่ท่านเปาโลเดินทาง แล้วท่านก็ร่วมทางเดินทางมากรุงเยรูซาเล็มพร้อมกับเปาโลและท่านบานาบัส และที่กรุงเยรูซาเล็มนี้เองนะครับ ท่านเปาโลก็ต้องต่อสู้อย่างเข้มอย่างแข็งขันเลย นะครับเพื่อจะให้คริสตชนที่มาจากต่างศาสนาเนี่ย ต้องรับบัพติศมาในน้ำนะครับเพื่อจะตัดพิธีกรรมธรรมเนียมของพวกยิวคือต้องเข้าพิธีสุนัตนะครับ แล้วก็เข้าสุนัตด้วยใจ นิสัยของคนเกาะครีตนะครับ คนเกาะครีตนี่ก็เป็นคน พูดโกหก ขี้เกียจกินเติบแล้วก็เหมือนสัตว์ร้าย ดังนั้นเปาโลจึงกำชับติตัสให้แต่งตั้งผู้ปกครองคริสตจักร ทุกเมืองเลยนะครับ ให้อยู่ในความประพฤติและในความเชื่อ บทที่1เนี่ย ในทิตัสบทมีแค่3บทนะครับทั้งเล่มเนี่ยบทที่1เนี่ย ท่านเปาโลบอกว่าเราได้ละท่านไว้ที่เกาะครีตนะครับเมื่อกี้ได้รู้นะครับว่าพวกเกาะคนที่เกาะครีตเนี่ยนิสัยเป็นอย่างไรนะครับ เพื่อจะแต่งตั้งผู้ปกครองคริสตจักรนะครับ พวกที่โกหกหลอกลวงเนี่ยก็ทำให้เงียบนะครับสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ ก็จะไม่มีอะไรเลยที่บริสุทธิ์ ส่วนบทที่2เนี่ย จงสอนให้สอดคล้องกับสิ่ง กับหลักคำสอนนะครับผู้ชายต้องเป็นคนมั่นคงแน่นอน ส่วนผู้หญิงก็ต้องทำตัวเป็นที่เคารพ พระคุณของพระเจ้าได้ฝึกอบรมพวกเรา ให้ดำเนินชีวิต แบบมีความเชื่อในพระเจ้า ส่วนบทที่3บอกว่าจงสำแดงความคิดเห็นใส่ใจคนทั้งปวงนะครับ พวกเราครั้งหนึ่งก็เคยเป็นทาส แต่พระเจ้าได้ทรงช่วยพวกเราไว้แล้ว ให้ผู้ที่เชื่อทุกคนดำรงไว้ในการดีเสมอ ทุกๆนะครับคำขอ ก็ขอส่งความปรารถนาดีมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือจดหมาย ท่านเปาโลส่งมาถึงทิตัสนะครับ ซึ่งทิตัสเนี่ยอยู่ที่เกาะครีตนะครับตอนนี้ แล้วก็ ต้องทำหน้าที่แต่งตั้งนะครับ ผู้ปกครองคริสตจักรต่างๆนี่ข้อพระคัมภีร์ที่น่าสนใจนะครับ ในหนังสือ ทิตัสนี่ก็คือบทที่1ข้อ2ด้วยความหวังว่าจะได้ชีวิตนิรันดร์ ซึ่งพระเจ้าผู้ไม่ทรงมุสาเลยแต่ได้ทรงสัญญาไว้ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ นะครับ ภาษาอังกฤษบอกว่า before the world began นะครับหมายว่าก่อนที่โลกจะสร้างจะเริ่มต้นเนี่ย พระเจ้า ได้ทรงพูดไว้ตรัสไว้ นะครับ เพราะฉะนั้น เปาโลได้สั่งทิตัสนะครับให้แต่งตั้งผู้ปกครองนะครับซึ่งภาษาอังกฤษใช้คำว่าบิชอป ไว้ทุกเมือง ที่ว่าข้าพเจ้ากำชับท่าน คือตั้งคนที่ไม่มีข้อตำหนินะครับ คนที่เป็นบิชอปหรือเป็นผู้ปกครองคริสตจักรเนี่ยต้องไม่มีข้อตำหนิเป็นสามีของหญิงเดียวบุตรของเขาต้องมีความเชื่อ และไม่มีช่องทางให้ผู้ใดกล่าวว่าบุตรนั้นเป็นนักเลงหรือดื้อกระด้าง อันนี้สำคัญมากนะครับ ปัจจุบันนี้ประเทศไทยของเราก็ ส่วนใหญ่ผู้ปกครองก็เป็นเจ้าของโบสถ์นะครับเจ้าของที่ดิน เจ้าของอาคารเพราะฉะนั้นลูกก็ดื้อนะครับ ทุกซึ่งเหมือนกับ คนในสมัยเดิมเลยนะครับ ตอนนี้ เราก็ต้อง ลำบากใจนะครับสำหรับคนที่ มี มี ไม่ได้เป็นสามีของหญิงเดียวเนี่ยอย่าให้มีตำแหน่งในคริสตจักรนะครับ สำหรับบทที่1ข้อ15บอกว่าสำหรับคนบริสุทธิ์ ทุกสิ่งก็บริสุทธิ์ แต่สำหรับคนชั่วช้าคนที่ไร้ความเชื่อนั้น ก็ไม่มีสิ่งใดบริสุทธิ์เลยแต่จิตใจและจิตสำนึกผิดชอบของเขาเสื่อมทรามไป นะครับเพราะฉะนั้น ท่านเปาโลได้เน้นหนักนะครับว่าคนบริสุทธิ์ ทุกอย่างมันก็บริสุทธิ์นะครับแต่คนชั่วทุกอย่างมันก็ชั่ว นะครับเพราะฉะนั้น จึงบอกให้สั่งสอนผู้ชายที่สูงอายุ ให้รู้จักประมาณตนในการกินดื่มให้เอาจริงเอาจังให้มีสติสัมปชัญญะ ให้มีความเชื่อมีความรักและอดทนตามสมควร นะครับ คนที่สูงอายุก็ไม่ใช่จะเอาแต่เรื่องกินเรื่องดื่มนะครับต้อง เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่กำชับสำหรับคนที่มีอายุมากแล้ว ส่วนผู้หญิงสูงอายุก็เหมือนกันให้เขามีความยำเกรงพระเจ้า ให้เป็นคนที่ไม่ส่อเสียด ไม่กินเหล้านะผู้หญิงอายุมากก็อย่ากินเหล้านะครับ แต่ให้ผู้หญิงที่อายุมากเนี่ยสอนสิ่งที่ดีงามนะครับบทที่2ข้อ2จากนั้นก็สอนผู้หญิงสาวๆล่ะ นะครับหญิงสาวก็ให้รักสามีรักบุตรของตน มีสติสัมปชัญญะเป็นคนบริสุทธิ์เอาใจใส่การบ้านการเรือน มีความเมตตาเชื่อฟังสามีของตน ที่นี่แหละจะไม่เป็นคนที่ลบหลู่พระวจนะของพระเจ้าได้ ส่วน ท่านจงประพฤติตนให้เป็นแบบอย่างการดีทุกสิ่ง และเป็นการสอน จงสุจริตมีจิตใจสูง และใช้คำพูดอันมีหลัก ซึ่งไม่มีผู้ใดจะตำหนิได้ เพื่อจะฝ่ายปฏิปักษ์จะอาย และไม่มีสิ่งใดที่ติเราอย่าลืมนะครับเราเป็นคริสเตียนเนี่ย เรามีปฏิปักษ์นะครับก็คือมีศัตรู ศัตรูเนี่ยมันจะหาช่องว่างคอยติคอยว่าเรานะครับ ในเรื่องความประพฤติเพราะฉะนั้นต้องประพฤติดีทุกอย่างนะครับ โดยเฉพาะเนี่ย ติตัสจะต้องมีคนแต่งตั้ง นะในเล่มนี้จะพูดถึงการแต่งตั้งผู้รับใช้พระเจ้า แต่งตั้งผู้ปกครองคริสตจักรนะครับ จะต้องเป็นคนที่ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างนะครับ เรื่องนี้สำคัญเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดอยากจะรับใช้พระเจ้าเราจะต้องประพฤติตัวให้เป็นตัวอย่างให้ได้นะครับ อย่าให้มีช่องว่างให้ปฏิปักษ์มาตำหนิเราได้บทที่2ข้อ13 14บอกว่า บทข้อ11 12บอกว่า พระคุณของพระเจ้าได้ปรากฏแล้วเพื่อจะช่วยคนทั้งปวงให้รอด สอนให้เราละทิ้งความอธรรมและโลกิยตัณหา และดำเนินชีวิตในยุคนี้อย่างมีสติสัมปชัญญะซื่อสัตย์สุจริตและตามคองธรรม นะครับ พระเจ้าสอนเรา อย่ายุ่งนะครับเรื่องของตัณหาของโลกนี้ นะพยายามหลีกเลี่ยงนะครับ ยิ่งตอนนี้ยุคโควิดเนี่ยเป็นโอกาสดีเลยนะครับที่เราจะหลีกเลี่ยงไม่ต้องไปห้างไม่ต้องไปผ่อนอะไร นะแล้วก็ดำเนินชีวิตให้ เหมาะสมกับรายได้ของตัวเอง ตอนนี้รายได้เราตกต่ำก็อยู่อย่างทนุถนอมเงินในกระเป๋านะครับ พยายามกินอยู่ให้ลดมาตรฐานลงมานะครับ อย่าบ่นพระเจ้าให้อะไรก็กินอย่างนั้นนะครับ ในบท ในข้อต่อไปนะครับ12 13 14เนี่ยพระเยซู พระผู้ช่วยให้รอดของเราก็ทรงโปรดประทานพระองค์เองแก่เราเป็นที่ไถ่เราให้พ้นจากการอาธรรมทุกอย่างและทรงชำระเราให้บริสุทธิ์เพื่ออะไรครับ เพื่อเราจะเป็นหมู่ชนพิเศษเฉพาะพระองค์ และจะขวนขวายการกระทำดีนะครับ ต่อพระองค์นะ จำไว้นะครับว่า พระเจ้าพระเยซูมาช่วยเราเนี่ย ต้องการอะไรคุณรู้ไหมครับ ต้องการให้เราเป็นคนพิเศษ นะครับและทำความดีเพื่อพระองค์เท่านั้น บทที่3ข้อ2ว่าอย่าให้เขาว่าร้ายผู้ใด อย่าให้เป็นคน มักทะเลาะวิวาทกันแต่เป็นคน นะครับแบบไหนครับเป็นคนที่มีอัธยาศัยไมตรีที่ดีงาม นะเพราะฉะนั้นเราไม่ทะเลาะกับใครครับใครว่าไงใครเก่งก็ปล่อยเขาเก่งไปนะครับ สมัยผมเรียนมหาลัยเนี่ยเราก็อยู่หอพักกันนะครับก็จะมีพวก เมาแล้วก็เอะอะโวยวายเยอะแยะเก่งนะครับ แต่เรียนเนี่ยไม่สนใจเท่าไหร่พวกนั้นพวกนี้ก็จะถูกรีไทร์ไป นะครับถูกไล่ออกจากมหาลัยไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างนั้นเลยถ้าเราเป็นคนทะเลาะวิวาทเราเป็นคนที่ไม่เอาจริงเอาจังในพระเจ้าเดี๋ยวพระเจ้าก็ตัดออกจากบัญชีนะครับ เราก็ไม่สามารถจะขึ้นแผ่นดินสวรรค์ได้นะครับ ในบทที่3ข้อ3ถึงข้อ5บอกว่า เพราะว่าเมื่อก่อน เราก็เป็นคนโง่นะครับเราทุกคน เราเชื่อและฟังแล้วก็หลงผิดเราเป็นทาสของกิเลสตัณหา และการลื่นเริงสำราญต่างๆนะครับ ใช้ชีวิตอย่างเลวร้ายชีวิตเลวร้ายมีอะไรบ้างครับริษยาหน้าชังเกลียดชังกัน แต่ เมื่อ พระเมตตา และความรักของพระเจ้า นะครับพระผู้ช่วย ของเราให้รอด ได้ปรากฏในโลกแล้วพระองค์ก็ทรงช่วยเราให้รอด ไม่ใช่ ความกระทำที่ชอบธรรมของเราเองแต่พระองค์ทรงพระกรุณาชำระเราให้มีใจบังเกิดใหม่ และเพื่อให้เราได้ ขึ้นมาใหม่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ตรงนี้ต้องเข้าใจนะครับว่า เมื่อก่อนเราก็โง่เพราะเราไม่รู้จักพระเจ้า แต่ตอนนี้เรารู้จักแล้วเนี่ย จำไว้นะครับว่าพระองค์เอาพระโลหิตของพระองค์หรือเลือดของพระองค์ในชำระเราให้เราบังเกิดใหม่แล้ว เมื่อเราบังเกิดใหม่แล้วเราก็ ต้องสร้างชีวิตของเราใหม่นะครับโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพระองค์นั้นก็ทรงประทานแก่เราทั้งหลายอย่าง ให้บริบูรณ์นะครับ ดังนั้นเราจะสมบูรณ์บริบูรณ์ได้ก็โดยพระเยซูเป็นคนช่วยเราเอง ไม่ใช่เราประพฤติตัวเองนะครับไม่ใช่คนอื่นจะมาสั่งสอนแล้วเราก็จะเปลี่ยนได้ นั้นพระเยซูพระวิญญาณของพระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเราเป็นคนชอบธรรมนะครับ และ นั่นแหละเราคือมรดกนะครับที่จะได้ มรดกของเราคือชีวิตนิรันดร ดังนั้น บทที่3ข้อ9ว่าแต่ จงหลีกเลี่ยง ปัญหาโฉดเขลาเถียงกันนะครับ เถียงกันเรื่องอะไรบ้างลำดับวงตระกูลใครจะเป็นยังไงใครจะใหญ่กันใครจะวงตระกูลไหนนะครับเรื่องการเมือง เรื่องธรรมบัญญัตินะครับ คนนั้นทำได้คนนี้ทำไม่ได้ ไร้ประโยชน์ครับเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องเป็นราวอย่ามาทะเลาะกันแล้วก็ เรื่องการ แตกแยกกันเรื่องนิกายครับ ในประเทศไทยก็มีนิกายเยอะแยะไปหมดนะครับคริสเตียนนะครับ ก็ ตักเตือนไปแล้วเปาโลก็ตักเตือนว่า อย่าเกี่ยวข้องกันเลยคนที่วุ่นวายกับนิกายคณะต่างๆนะครับ เราอย่าไปยุ่งกับเขา พวกเขาเป็นคนนอกลู่นอกทางบาปหนา พระเจ้าจะปรับโทษ เขาเองนะครับ ในบทที่3ข้อ14บอกว่าให้พวกเราเรียนรู้ นะจะกระทำดีด้วยกันเพื่อจะเป็นประโยชน์ เราต้องเรียนรู้ในการทำดีนะครับเพราะว่าเมื่อถึงคราวจำเป็น นะครับ และพวกเราจะไม่เป็นคนไร้ผล ครับจำไว้นะครับพวกเราจะต้องเป็นคนที่เกิดผลดีมีผลเยอะนะครับ นี่เรามาดูครับชีวิตของบิชอป ชีวิตของ elder นะครับ หรือผู้ปกครองคริสตจักรเนี่ย หนึ่งต้องเป็นสามีของหญิงเดียว นะครับจำไว้นะครับสามีของหญิงเดียว ไม่มีหลายคนนะครับและบุตรก็ต้องลูกก็ต้องมีความเชื่อนะครับ เพื่อไม่ให้มีใครมาต่อว่าได้ว่าลูกเป็นนักเลงหรือดื้อกระด้าง ประการที่สองในฐานะที่เป็นผู้รับมอบฉันทะจากพระเจ้า ต้องเป็นคนที่ไม่มีข้อตำหนิไม่มีคนเย่อหยิ่งไม่มีคนเลือดร้อนไม่มีคนนักไม่กินเหล้านะครับไม่นักเลงสุรานักเลงหัวไม้ ไม่เป็นคนโลภโมโทสันต่างๆประการถัดไปก็คือต้องเป็นคนที่มีอัธยาศัยรับแขกดีนะครับ แขกไปใครมาต้องยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับพูดจาไพเราะเป็นคนที่รักความดีเป็นคนสติสัมปชัญญะเป็นคนยุติธรรมเป็นคนบริสุทธิ์รู้จักบังคับใจตัวเอง และ ถัดไปคือต้องเป็นคนยึดมั่นในหลักคำสอนอันแท้จริงที่เรียนมาแล้วเพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นบิชอปหรือเป็น elder เนี่ยท่านต้องเรียนพระคัมภีร์นะครับ แล้วก็ เพื่อจะเอาไปใช้ได้นะครับ แล้วก็เอาไปเตือนสติ นะครับ ด้วยคำสอนที่มีหลักชี้แจงกับคนที่คัดค้านคำสอนนั้น เพราะว่ามีคนเป็นอันมากนะครับดื้อด้าน พูดไม่เป็นสาระหลอกลวง โดยเฉพาะบรรดาคนที่เข้าสุนัตสมัยก่อนเนี่ยเรื่องเข้าสุนัตเนี่ยเป็นเรื่องยิ่งใหญ่นะครับของคนยิวแต่เปาโลบอกว่าคนต่างชาติไม่จำเป็นต้องเข้าสุนัตเพราะเราเข้าสุนัตทางใจได้ แล้วเลยทะเลาะกันวุ่นวายไปหมดนะครับ ก็จำเป็นต้องให้เขาสงบปากเสียนะครับ สอนสิ่งที่ไม่ควรสอนนั้นก็เลิกซะ นะครับ แล้วก็สอนไม่ต้องมานักสนใจนิยายของคนยิวบทบัญญัติต่างๆนะครับ ไม่ต้องมายุ่งนะครับเรื่องของความจริงดีกว่านะครับเรื่องสัจธรรมความจริง ระหว่างคนบริสุทธิ์กับคนชั่วเนี่ยมันต่างกันยังไงคุณรู้ไหมครับ คนบริสุทธิ์เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างบริสุทธิ์ ก็คน เหมือนคนอาบน้ำแล้วนะครับมือสะอาดจับสิ่งไหนมันก็สะอาดหมดใช่ไหมครับ แต่ถ้าคนชั่วช้าคือคนไม่ล้างมือคนสกปรก มีเชื้อโรคจับตรงไหนมันก็ สกปรกไปด้วยนะครับ นั้นคนที่ไร้ความชั่วไร้ความเชื่อเนี่ยครับคนที่ไม่มีความเชื่อนั้นก็ไม่มีสิ่งบริสุทธิ์เลย จำไว้นะครับว่า เรา เชื่อพระเจ้านะครับ พระเจ้า สำคัญที่สุด เราต้องเชื่อ เท่านั้นแหละครับดีที่สุด เพราะถ้าไม่มีความเชื่อเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าไม่ได้เลยนะครับ ต้องเชื่อ และก็จิตใจ แต่คนที่ไม่มีความเชื่อเนี่ยมันก็ไม่บริสุทธิ์ นะครับจิตสำนึกผิดชอบก็เสื่อมไป แต่สำหรับเราที่รู้จักพระเจ้าเนี่ย เราต้องรู้ว่าการกระทำของเราเนี่ยดีนะครับแต่คนที่ปฏิเสธนั้น ปฏิเสธพระเจ้าเขาก็เป็นคนน่าชังนะครับ เขาไม่ฟังใครเลยและไม่เหมาะสมที่จะทำกิจกรรมใดๆเลยนะครับกิจกรรมดีใดๆก็ทำไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาไม่เชื่อพระเจ้า ทีนี้คำสอนที่มีหลักมีอะไรบ้าง นะครับมี7ประการ คำสอนที่มีหลักในหนังสือติตัสเนี่ย 1ชายสูงอายุ ก็ต้องรู้จักประมาณในการกินในการดื่มเอาจริงเอาจัง มีสติสัมปชัญญะมีความเชื่อมีความรัก และอดทนตามสมควรจำไว้นะครับสูงอายุทั้งหลายทีนี้ถามถ้าจะถามว่าสูงอายุอายุเท่าไหร่นี่เรียกสูงอายุผมว่า40ขึ้นเนี่ยน่าจะสูงอายุแล้วนะครับสำหรับคนปัจจุบันนี้นะครับ แต่สมัยพระคัมภีร์เดิมเนี่ย40เนี่ยเพิ่งจะแต่งงานนะครับแต่ตอนเนี้ย40คนก็เริ่ม ผมเปลี่ยนสีแล้วนะครับส่วนผู้หญิงสูงอายุล่ะเหมือนกันต้องยำเกรงพระเจ้าเป็นคนที่ไม่ส่อเสียดไม่กินเหล้า และเป็นคนที่สั่งสอนสิ่งดีงามได้นะครับส่วนผู้หญิงสาวๆล่ะ หญิงสาวก็ต้องรักสามีรักบุตรของตน นะครับมีสติสัมปชัญญะเป็นคนบริสุทธิ์เอาใจใส่บ้านเรือนมีความเมตตาเชื่อฟังสามีของตนนะครับเช่นนี้แหละจะไม่มีใคร ลบหลู่พระวจนะของพระเจ้าได้หญิงสาวนี่สำคัญนะครับแล้วมาดูชายหนุ่มล่ะชายหนุ่มก็เหมือนกัน จงเตือนเขาให้มีสติสัมปชัญญะ ประพฤติตนให้เป็นแบบอย่างในการดีทุกอย่าง เรื่องการสอนนะสำคัญนะครับ เราจะสอนคนอื่นเขาสอนคนเชื่อใหม่เนี่ยต้องสอนด้วยสุจริตใจ นะครับ ด้วยใจที่สูงใช้คำพูดอันมีหลัก ซึ่งไม่มีผู้ใดตำหนิได้ นะเพราะว่ามันจะมีปฏิปักษ์นะครับปฏิปักษ์พระคริสต์เนี่ยหรือคนที่คอยจะพูดตรงข้ามเนี่ยจะได้อาย นะครับไม่มีสิ่งใดติเราได้เพราะนั้นเราต้องสอนความจริงเราจะสอนความจริงได้เราก็ต้องเรียนพระคัมภีร์นะครับเราเรียนพระคัมภีร์เราจะรู้ความจริงในพระเจ้านะครับถ้าคุณไม่ยอมเรียนเนี่ยคุณก็ไม่รู้หรอกครับทีนี้คนงานล่ะ ถ้าคุณเป็นคนงานก็ต้องเชื่อฟังนายของตนและทำสิ่งให้ถูกต้องตามใจนายทุกประการอย่าเถียงนะครับ และข้อสุดท้ายประการสุดท้ายคืออย่าคอร์รัปชัน คอร์รัปชันก็คือการ ยักยอก ทรัพย์นั่นแหละนะครับ เรามองดู ลู่ทางว่าเอ้ยเราจะทำอะไรได้ที่ได้เงินเพิ่มนั่นแหละก็เรียกคอร์รัปชัน นะครับ แต่พระคัมภีร์บอกว่าให้ซื่อสัตย์ทุกอย่าง เพื่อว่าการทั้งปวงที่เราทำนั้นจะเป็นการเทิดเกียรติ ตามคำสอนของพระเจ้านะครับ ผู้ทรงช่วยเราให้รอด นี่สำคัญนะครับ7ประการนะครับในหนังสือทิตัส พระบิดาที่รักขอบคุณพระองค์สำหรับคำสอนอันมีหลักของพระองค์ ขอให้พวกเรานั้น ดำเนินชีวิตตามคำสอนของในหนังสือทิตัสที่ท่านเปาโลเขียนมาสั่งสอนทิตัส เพราะว่าทิตัสจะมีหน้าที่ในการไปอบรมไปแต่งตั้งบิชอปแต่งตั้ง ผู้ปกครองนะครับแต่งตั้ง ผู้รับใช้พระเจ้า เราทั้งหลาย ก็เหมือนกับผู้รับใช้พระเจ้าขอพระเจ้าทรงให้คำสอนเหล่านี้เข้ามาสู่ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ใหม่ด้วยเถิด ขอบคุณพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน